สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ สัญญากับหมู่ไว้ครับเพิ่นตุ เพิ่นถามว่า เพิ่นบอกว่าให้เฮ็ดคลิป เครื่อง พ่นปุ๋ย มันติดยาก มันบ่ติด ผมเลย มันมีกระบูอยู่ครับ ใกล้เคียงกัน อันนี้เป็น เครื่องยังบ่เข้าครับลูกค้ายังบ่มาแต่ว่ามีกระบูอยู่ก็ ส่วนมากมันจะเป็นเกี่ยวกับกระบูครับ ก็สิมี มื้อนี้ก็สิมาบอกว่าสาเหตุมันมันมีหลายอย่าง เดี๋ยวสิมาบอกว่ามีหยังแหน่ ที่ที่เจอจากประสบการณ์ที่เจอมานะครับ เดี๋ยว ไปเบิ่งกันเลยครับว่ามีหยังแหน่ นี่นะครับ อันนี้เป็นคาบู เครื่อง พ่นปุ๋ยกับลักษณะนี่นะครับพ่นยา อันนี้เป็นคาบูลูกชักนะครับ นี่ครับ ส่วนมากเครื่องโมนี่ มันมีปัญหาอยู่ไฟกับน้ำมันนะครับ ถ้าไฟมา ถ้าไฟบ่มากับถ้าไฟมากับเบิ่งน้ำมัน ถ้ามันถ้ามันมันไอ้น้ำมันมีแล้วอีหยังก็เฮ็ดแล้วก็ไปเบิ่งไฟครับบ่มีหยังหลายครับมีสองอย่างแค่นี้แหละ แล้วเรื่องกำลังอัดอีกอย่าง นะครับ อันตอนแรก สมมุติเครื่องที่เราจอดไว้โดนๆนะครับ จอดไว้นานเนาะ มันจะมีพวก เราก็มาเปิดเบิ่งตัวนี้ก่อนครับนี่ครับมันจะเป็น เข้านี่เด้อมันจะเป็นก๊อกนะครับ มันจะเป็นสายน้ำมันแล้วก็ใส่ใส่ก๊อกพวกนี้ นะครับเบิ่งเปิดเปิดเบิ่ง อย่างคลิปที่แล้วที่ผมเบิ่งว่านั่นน่ะคลิปที่แล้วที่ว่าอากาศบ่เข้าอะครับ มันน้ำมันมันบ่ลงเนาะ ก็เบิ่งก่อนถ้าถ้าเปิดเบิ่งถ้าน้ำมันบ่ลงก็ส่วนมากจะเป็นแบบลูกยางมันเป็นลูกยางข้างในผมบ่มีตัวอย่างให้เบิ่งมื้อนี้ หม้องยางมันจะเป็นลูกยางข้างในบางทีเศษฝุ่นเศษหยังลูกยางบวมอัดทางเดินน้ำมันหรือเป็นแบบอันที่แล้วคลิปที่แล้วครับ นี่เป็นแบบว่า อากาศเข้าถังบ่ได้น้ำมันเลยบ่ลงแต่ถ้าน้ำมันลงแล้ว น้ำมันลงแล้วเราก็มาเบิ่ง ตรงก้นกระบูนะครับไขควงแฉกครับ ไขควงแฉก ถอดนะครับ ถอดออกมา ถอดออกมานะครับ ก้นคาบู นะครับ ถ้าเขาจอดไว้โดนสองทีมันจะเหนียวครับ มันเฮ็ดให้เวลาเขาใส่นั่น ไอ้มันบ่ดูดขึ้น มันบ่ดูดขึ้น ดูดขึ้นยาก เลยติดยากมันเหนียวครับ แล้วกับปัญหาอีกอย่างก็คือ นี่ครับ นี่ครับ มันจะมีปลาเก็นอยู่เนี่ยข้างในเห็นไหมครับผมซี่บ้าง นะครับปลาเก็ดเลย เนี่ย ปลาเก็นเนี่ยมันมักขาดครับมันกับบ่มีเปลี่ยน ส่วนมากของลูกค้ามันน้ำมันนี่ ที่หยดหยดออกนี่ครับ ติ้งติ้งติ้งเลย ส่วนมากผมก็จะเจียนี่ออกตัดออกแล้วก็เจาะหน่อยนึง แล้วใส่น็อต ตัวผู้ตัวเมียเบอร์แปดปิดไว้เลยครับ ตัวนี้เขาเขามีไว้ถ้าแยกแยกได้ครับเนี่ยกดเบิ่งว่าน้ำมันลงบ่ลง เอาเอาบ่ใส่ก็บ่เป็นหยัง นะครับมันซึม นะครับตัวเนี้ย นะครับเห็นบ่ นะครับปลาเก็นเนี่ยมันมักมันมักขาดเนี่ย แล้วก็เจาะทะลุเจียนี่ออกตัดตัดนี่ออก ตัดนี่ออกก็น็อตเบอร์แปด ขยายหูนิดนึงตัวผู้ตัวเมียเบอร์แปดขันอันนั้นนะครับแล้วก็ตัดให้มันพอดีเสมอตัวเมียนะครับปิดไว้ นะครับสาเหตุที่บ่ติด เพื่อนตู่ฟังไว้สาเหตุที่บ่ติด นะครับมันเหนียว น้ำมันล่างล่างแล้วก็เอาลมเป่าออกครับ น้ำมันเหนียว แล้วก็อันต่อไป ก็คือเขาเอื้นว่านี่นะครับ ตัวนี้เด้อ ตัวเป่าให้มันทะลุ เป่าเวลาซองให้มันทะลุครับ ถอดก่อน นี่ครับ ซองเข้าไปเนี่ยซองให้มันทะลุ แล้วอีกอย่างเวลาเวลาจอดโดนมีปัญหาอีกอย่างครับ เห็นเข็มตัวนี้ไหมครับ นะครับ บางทีจอดโดนมันมันบ่อ้าเด้ เนี่ยมันบ่อ้าสิเด้มันค้างเนาะ ค้างน้ำมันลงลงบ่ได้ เพราะว่า เข็มเนี่ย เข็มตัวนี้ครับจอดนาน จอดนานแล้วมันมันเหมือนใน เป็นในเศษ เศษไอ เนี่ย หูเนี่ยมันจะฝืด ฝืดหน่อยนึง เนี่ยครับ หูเนี่ยเข็มมันบ่ เข็มกับหูมันฝืดมันจะมีเศษบางทีเศษฝุ่นเศษหยัง แล้วมันบ่เฮ็ดแต่ปิดน้ำมันมันบ่ขยับน้ำมันบ่ลง เนี่ยนี่นะครับ เนี่ย นี่ครับที่หูที่ได้บอกว่า หูเนี่ยเนี่ย ซอง ซองมันทะลุ นะครับ ว่าเข็มมันจะลงลงไปใช่ไหมครับ ลงไปมันจะยกเวลาเราเร่งลูกเร่งมันจะยก มันก็ดูด ดูดน้ำมันเข้าไปในเครื่อง ด้วยลูกสูบกำลังอัดของเครื่องนะครับดูด มันยังติดได้ นี่ครับ ปัญหาเครื่องพวกนี้ก็ มันมันก็จะมีเท่านี้ ถ้าซองถ้าซองทะลุแล้วอย่างทะลุแล้วน้ำมันลงเบิดแล้ว น้ำมันลงเบิดแล้ว กลับไปเบิ่งไฟถ้าไฟมาแล้วหัวเทียนบ่ได้บอด ยังบ่ติดอีก จะมีอีกสาเหตุหนึ่งครับ ก็คือ ซีล ซีลข้อเวียงมันรั่ว วิธีวิธีวิธีไอ้ตรวจสอบเฮ็ดจั่งใด เราถอดเวลาเราถอดเนี่ยครับ ถอดคาบูออกมันอยู่ปากคอหลีดแม่นบ่เราลองเอามืออุดเบิ่งที่บ่ต้องใส่คาบูนะอุดหม้องหม้องสวมตัวสวมคาบูนี่ครับเนี่ย อุดหม้องตัวสวมอ่ะ เนี่ยอุดไว้เราลองดึงเบิ่ง ดึงดึงเครื่องดึงสายสตาร์ทนะครับ ดึงดึงดึง ถ้าถ้ามันพ่นออกแสดงว่าซีลข้อเหวี่ยงมันรั่วครับ ข้อเหวี่ยงมันหม้อง หม้องอยู่ในฝาดึงเขาน่ะตัวหนึ่งแล้วก็อยู่หม้อง หม้องฟัง เดี๋ยวผมไปเอาเครื่องเก่ามาให้เบิ่งแต่ว่ามันคนละรุ่นนะครับแป๊บนึงครับ มาครับนี่ครับ เนี่ย สินข้อเวียง นี่ครับนี่อยู่นี่ครับตัวหนึ่ง มันหัว เนี่ยเอามืออุดตรงเนี้ย เขาดึงเอา เอามืออุดตรงนี้มั้งครับ ถ้ามันดูดแสดงว่าซีลไม่ได้หัว เช็คเบื้องต้นนะครับซีลไม่ได้หัว เนี่ย ถ้ามันบ่ดูดแสดงว่าบ่ซีลตัวนี้หัว กะข้างหน้านี่ครับอยู่อยู่มองไอ้จานไฟอยู่ไหนถอดจานไฟออกนะครับ แต่ตัวนี้หัวมีอยู่สองตัวซีลเขาเวียง นะครับปัญหาเครื่องมูนี่ มันก็บ่มีอย่างหลายก็มีเท่านี้นะครับเบิ้ง เบิ้งไอ้ น้ำมันเนาะน้ำมัน น้ำมัน ถ้าน้ำมันสมมุติ ถ้าน้ำมันท่วมท่วมบ่เซา มีอีกสาเหตุหนึ่งคือน้ำมันท่วมออกสายระบายบ่เซาครับ กะ หนึ่งก็คือ เข็มเนี่ยครับเข็ม เข็มเนี่ย มันปิดบ่สนิท มันให้เข็มข้าง น้ำมันไหลลงบ่เซา มันเลยท่วม เดี๋ยวใส่กันครับ นะครับ เข็มมันปิดบ่สนิทเนี่ย เห็นป่ะครับ เบิ่งได้นี่ เข็มปิดบ่สนิท ปิดน้ำมันบ่สนิทปิดหม่องหูน้ำมันนะครับหูน้ำมันลงมาต้องมาจากเกาะ บ่สนิท เฮ็ดให้ท่วม สอง ไอ้ตัวนี้ลูกลอยลูกลอยน้ำมันบางทีมันมันรั่ว สังเกตง่ายๆมันจะมีหน้าที่ นี่นะครับหน้าที่มันคือ เนี่ย หน้าที่มันคือเวลา เวลาน้ำมันลงเต็มก้นที่ดันที่ดันตัว ลูกลอยขึ้นแม่นบ่ครับเนี่ยที่ดันตัวลูกลอยขึ้นตัวนี้มันต้องบ่รั่วแม่นบ่ ดันขึ้นเพื่อมา เพื่อมาอย่างว่าปิด เนี่ย เพื่อมาปิด ปิดเข็มตัวนี้นี่ เห็นไหมครับ เพื่อมาปิดตัวนี้ไว้ปึ๊บเมื่อจะเซาไหล หลักการนี้ แต่ถ้าอันตัวนี้บ่ได้หัวนะมันบ่ได้เข้าในนี้ อันนี้เห็นแล้วยัง ยังท่วมยังไหลออกหูระบายอยู่ เนาะ ไหลออกหูระบายอยู่ กะ นี่ครับมาดัดขา แป้นแป้นเกาะเข็มน้ำมันเนี่ยครับ ดัดหาครับมันดัดได้ครับ ดัดให้มันปิดไว้ปิดซ่า นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตว่าภาษาโคราชอย่างน้อยด้วยด้านมือว่าเข้าใจ เอาไอตัวเอาเนี่ย มึง ดัดเด้อดัด ดัด ดัดเอาถ้ามันท่วมมึงก็ดัดเอา เนี่ย ดัดตัวนี้หาเอา ให้มันปิด เข็ม เข็มตรงนี้ปิดเห็นไหม เนี่ย ถ้ามันไม่ติดจอดไว้นานก็มาดูตรงนี้มันเหนียว กองอยู่ก้นเนี่ยล่างก่อนล่างแล้วเป่าลม ถ้าหลังจาก มันหยุดจะหยุดใช้ ก็ปิดก๊อก แล้วสตาร์ทจนมันเครื่องมันดับเอง ให้มันหมดก้นคาบูไปเลยมันจะได้ไม่ต้องมีน้ำมันค้างมันจะได้ไม่เหนียว อ่ะ ยังกลับมาว่า สาบานเอาคือเก่าระบาดนี่ บอกงูไปแป๊บนึง นี่นะครับ หลังจากไอ้เขายี่เซาไส้อย่างจอดโดนๆนะครับ เอา เอากะ ใส่นี่แล้วก็ เปิดปิดก๊อกน้ำมันตัวนี้นะครับเนี่ยมันจะมีก๊อกน้ำมันนี่เนาะ ปิด ปิดก๊อก ไว้มันจะมีเหลือน้ำมันอยู่ในคาบูเห็นไหมครับก็สตาร์ทเครื่องจนมันดับไปเองมั้งครับ แล้วก็น้ำมันออกจากถังน้ำมันตัวเทิงนั้นออกให้เบิดน้ำ ถ้าไม่อยาก มีปัญหาว่าต้องมาล้างว่าอย่าง ว่าต้องมาล้างคาบูล้างอย่างนะครับ เอากระเฮ็ดแบบนั้นออกก็ได้ มันจะได้บ่มีน้ำมันค้างอยู่นี่มันจะได้บ่เป็นเหนียวเหนียว มันก็จะบ่ได้ดูดมันก็ได้ดูดบ่ได้ดูดเขานี่ยากนี่บ่ได้ติดยาก แต่ว่าถ้าผู้ใดอยาก สบายอยากก็ล้างก่อนใส่ก็ได้ครับล้างมีหยัง ส่วนมากที่เจอปัญหาที่เป็นล้างไม่ได้มันจะมี สองอย่างคือ คือเวลาใส่เนี่ยมีปัญหาอย่างเวลาใส่ลูกเร่งเห็นไหมครับ ลูกเร่งมันจะมี มีนี่เด้ นี่บากยาวนี่เด้ กับบากสั่นนี่เด้ นะครับบากสั่น นะครับ เนี่ยบากใหญ่บากน้อยก็เป็นซี่ก็ได้เวลาเขาใส่ เวลาเขาใส่เข้าไปเนี่ยครับมันมีที่ผมเห็นไว้คลิปที่แล้วเนาะเห็นไหมครับมันจะมี มีเดือยเดือย อะไรเห็นเดือยเนี่ย เดือยโผล่ออกมาเนี่ยครับเห็นปะ นั่นละ เดือยเดือยเดือยเนี่ยที่พ้นโผล่ออกมาเนี่ยครับ ให้เอาบากใหญ่นะครับนี่ บากใหญ่เนี่ย บากใหญ่เนี่ยใส่ใส่ให้ตรงเดือย เบิ่งง่ายๆก็ได้นี่ตัวตัวตัวตั้ง เดินเบาเนี่ยมันจะอยู่เนี่ยเอาบากใหญ่นี่ครับ ใส่ลงไป นี่ ส่วนมากจะเจอปัญหาว่าเนี่ยเองมันการเล่นข้างมันมาใส่นี่บ่ตรง ลูกเร่งมัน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 ค้างอยู่ครับมันบ่ลงเข้าไปในเนี่ย เนี่ยมันบ่ลงเข้าไปแต่ถ้าใส่ถือมันจะเป็นลักษณะนี้ครับ บนข้างในนะครับเนี่ยตัดสีแดงเนาะ เนี่ยมันจะปิดอยู่จั่งซี้ ใส่ถืกเห็นบ่ครับ จะลงลงสนิทเลย ตัวเนี้ยมันจะค้ำไว้ ค้ำตัวนี้ไว้ เพราะว่าตัวนี้เป็นเดินเบาเร่งยก เดินเบาเร่งหลายเร่งหน่อย อย่างเงี้ยครับ กะ ปัญหาจะมีเท่านี้นะครับ เครื่องโมนี่ อธิบายก็บ่ค่อยเก่งหยังเนาะ เอาตามความ เข้าใจเจ้าของ บ่ได้เก่งหยังครับ ไอ้อาศัยประสบการณ์ผมก็บ่ได้เรียนมาดอก เอามาหัดเอาผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเป็นช่างเก่า มาหัดเอานำเพิ่นนะครับ แล้วก็ไป เรียนเพิ่มแหน่นำ สวท.แหละครับ ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงาน อบรมทีละสองสามมื้อครับ สมัยแต่กี้ไปหาเรียนอยู่ สวท.แอร์เออก็ไปหาเรียนอยู่ สวท.นะครับ ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานด้วยกัน แอร์ไฟหมู่นี้ครับ แต่ว่าเราก็มีพื้นฐานอยู่จักหน่อยอยู่ มันมันไอ้เกี่ยวข้องกันเบิดล่ะครับ กับพื้นฐาน ช่างหมู่นี้ อันนี้ก็เวลาใส่เข็มนะครับ เนี่ย อันที่เขาถ้าเราซื้อมาใหม่ปกติเขาจะไว้ล็อกกลาง ถ้าเราเอา เอาตัวปิ้นล็อกมาไว้นี่ ก็แสดงว่า มันจะกินน้ำมันหลายนะครับเนี่ย เอาไว้ เอาไว้ล็อก ล็อกใกล้ๆเนี่ย ถ้าถ้าไว้นี่ก็คือมันกินหน่อยเพราะว่ามันจะยก ปิด ปิดหูนะครับ เห็นไหมครับ หูนมหนูอะนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็แล้วแต่การใช้งาน แต่ละคนอยากให้กินหน่อยกินหลาย เร่งบ่ขึ้น บางทีเครื่องเร่งบ่ขึ้น ก็ปรับ ปรับ ปรับขึ้นนะครับ เอ้ย ปรับนี่ดิ ปรับปิ้นล็อกลง ให้มันกินหลาย บางทีปรับกินหลายโพดก็ เบาบ่ได้ เดินเบาบ่ได้ พอดีพอดี แล้วก็เรื่องผสมน้ำมันสองทีกัน บางเที่ยเขาให้กระป๋องยามเราซื้อเครื่องใหม่เนาะ ให้มาก็บางคนก็บ่ได้ผสมตามนั้นดอก ก็แล้วแต่ เราก็บ่ได้หลักการเป๊ะเป๊ะเพราะว่านั้นเนาะ เวลาเราสิใช้งานเราก็ เบิ่งเอาครับ ผู้ใดมีปัญหาหยังก็ทักมาถามกันได้ครับ บ่ได้ห่วงดอกวิชานั่น ช่วยเหลือกันไป ส่วนว่าช่างก็อยากได้แต่เงินนะครับ มัน ผมก็บ่ได้เก่งปานใดดอกครับ อาศัยประสบการณ์เอาที่เคย ที่เคยเฮ็ดมาครับ ใช้ ใช้หลักการแบบสิบสี่ต่อหนึ่งอัตราผสมจั่งซั้นก็ ฉะนั้นก็ต้องไปติดตามคนที่มีความรู้หน่อยนะครับ ผมเนี่ยหางอึ้งมั่งความรู้ <laughs> พอได้เฮ็ดได้แก้ไขของเจ้าของเนี่ยของผู้อื่นเพิ่นมาจ้างเนี่ยนะครับ พอได้เฮ็ดไป เราบ่ได้เรียนมาทางสายปฏิบัติเนาะ งูปลาปลานี่นะครับ เอาละครับ หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับไอ้หมู่เกษตรกรบ้านเฮาพี่น้องบ้านเฮาเป็นแนวทางในการเวลาเฮามีปัญหา แล้วก็มันจะมีคาบูอีกแบบนึงนะครับ คาบูไอ้แยกน้ำมันนั่นน่ะ อันนั้นโอ้ย ปัญหาหลายครับ ไปฮอดทงอยู่กับสร้างติดนะครับ ไปฮอดทงบ่ติดว่ามันอยากเตะถีบลงกันแท้ <laughs> เห็นเพิ่นเว้ากัน เพิ่นก็เว้าหยอกเพิ่นดอกว่า ไอ้ผมก็ว่า เอา บ่ซั้นสิไปปิ้นรูปสร้างมาแล้วก็เอาเคลือบเอาแปะไว้ มันยังไปน้ำมันยังย่านอยู่ซั่นว่า ก็บ่มีหยังหลายครับ มื้อนี้ก็จบ การสอนไอ้เบิ่งเครื่องกับเครื่องพ่นปุ๋ยเบื้องต้นแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ